เปิดก่อนเปิด เริ่มที่การเปิดหน้ากากแอร์ออกมานะครับ แล้วก็นำแผ่นกรองอากาศออกมาครับ
เอามาทำความสะอาดหน่อย
สังเกตดูเนี่ย
นะ
ฝุ่นจะเยอะมากครับจับอยู่ที่ตัวแผ่นกรองนี้ เราก็
ฝุ่นมันก็จับ
นำไป
เดี๋ยวเราก็ไป
ล้างครับง่ายๆ
ฉีดน้ำ อ่ะโอเค
เราก็มาฉีดน้ำล้างฝุ่นออกนะครับ ก็ จะมีฝุ่นจับอยู่ตามซี่กล้องต่างๆ ก็ฉีดออกให้ฝุ่นมันหลุดออกไปหมดก็ใช้ได้
One, two, three, come on!
จากนี้เราก็นำไปผึ่งแดดครับนะไปผึ่งแดดให้แห้งก็รอแห้งแล้วเราก็นำไปประกอบดังเดิมแค่นี้เสร็จแล้ว